อนุบาลบ้านท่าพระยาจักร สถาบันหลัก ด้านการศึกษา ความสำเร็จที่สำคัญยิ่งของโรงเรียนอนุบาลบ้านท่าพระยาจักร คือการยกระดับความฉลาดทางสุขภาวะทั้งระบบ ทำให้นักเรียนสามารถแก้ปัญหาในสี่มิติได้ คือสุขภาวะทางกาย สุขภาวะทางจิต สุขภาวะทางสังคม สุขภาวะทางปัญญา ทำให้ครูสามารถเข้าถึงนักเรียนได้มากขึ้น นักเรียนเข้าใจ ประเมินได้ว่าสิ่งไหนดี สิ่งไหนไม่ดี นำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ และสื่อสารให้ผู้อื่นทราบ นำไปปฏิบัติตามได้ มีจิตสาธารณะ เนื่องจากนักเรียนส่วนใหญ่มีฐานะยากจน ผู้ปกครองไม่ค่อยมีเวลาดูแลนักเรียนมากนัก ถ้านักเรียนมีความฉลาดทางสุขภาวะ ก็สามารถนำความรู้ที่ได้ไปปฏิบัติเพื่อสุขภาวะที่ดีของตนเอง ครอบครัว และชุมชนที่ตนอาศัยอยู่ คิดวิเคราะห์เป็น ทำให้สังคมดีขึ้น กระบวนการดำเนินการ โรงเรียนเข้าร่วมโครงการฉลาดทางสุขภาวะ ได้มีการประชุมชี้แจงให้คณะครู คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง ชุมชน หน่วยงานภาครัฐ และเอกชน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้ทราบ ร่วมวางแผนการดำเนินงาน เข้าถึงและสร้างเครือข่าย ประชุมคณะครูเพื่อปรับหลักสูตร คำอธิบายรายวิชา โครงสร้างรายวิชา หน่วยการเรียนรู้ โดยยึดรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาเป็นสำคัญ บูรณาการเข้าไปในกลุ่มสาระการเรียนรู้ทั้ง 8 กลุ่ม และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ให้ผู้เรียนเกิดการพัฒนาความฉลาดทางสุขภาวะ ปรับแผนการจัดการเรียนรู้ โดยการนำแผนเก่ามาวิเคราะห์ และสอดแทรกขั้นตอนการจัดการเรียนรู้ 5 ขั้น ตามกระบวนการประเมินพฤติกรรมแบบ HL คือการเข้าถึง การเข้าใจ การนำไปใช้ การประเมิน การสื่อสาร และพัฒนาระดับปฏิบัติส่วนตัว ระดับปฏิสัมพันธ์ ระดับวิจารณญาณ เพื่อยกระดับพฤติกรรมผู้เรียนให้สูงขึ้น ส่งเสริมโครงการและกิจกรรม เพื่อเสริมสร้างสุขภาวะให้กับนักเรียนและประชาสัมพันธ์ให้ชุมชนทราบข้อมูลสุขภาวะผ่านทางวิทยุชุมชน แผ่นพับ เสียงตามสายของโรงเรียนเกี่ยวกับโครงการและความรู้เพื่อสุขภาพอย่างสม่ำเสมอ วัดและประเมินผลความรู้นักเรียนก่อนและหลังโครงการ วัดความพึงพอใจของชุมชน ผู้ปกครองนักเรียน และปรับปรุงพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นตามจุดเด่นและจุดด้อย หลังปฏิบัติงานตามหลักของ AAR การสะท้อนและการไตร่ตรอง สิ่งที่พอใจในการทำกิจกรรมนี้ นักเรียนได้คิดวิเคราะห์ ได้พัฒนาคิดตามหลัก HL ทำให้นักเรียนสามารถถ่ายทอดความรู้ เกี่ยวกับการดูแลสุขภาวะให้กับผู้อื่นและดูแลตนเองได้ สิ่งที่คิดว่าจะทำให้ดีขึ้นได้หากทำอีกภายหลัง ปรับแผนการจัดการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนได้พัฒนาไปสู่ระดับพฤติกรรมที่สูงขึ้น เพิ่มกิจกรรมและชมรมเกี่ยวกับการดูแลสุขภาวะของตนเอง ครอบครัว ชุมชน และสิ่งแวดล้อมให้มากขึ้น มีการวัดและประเมินผลอย่างเป็นระบบ และได้มาตรฐานยิ่งขึ้น ดึงชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมมากยิ่งขึ้น เช่น วิทยากรท้องถิ่น ปราชญ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น หรือนำนักเรียนไปแหล่งเรียนรู้ต่างๆในชุมชน หรือจัดเวทีสุขภาวะในชุมชนเป็นต้น